สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาสร้าง คิว อาร์ Code ของ ไอ จี นะครับสำหรับเอาไว้แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เวลาเราแชร์ คิว อาร์ Code ให้เพื่อนเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนสแกน คิว อาร์ Code ที่เราแชร์ให้นะครับ ก็จะกลายเป็นเพื่อนเราโดยอัตโนมัติไปเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้ามาที่ ไอ จี ของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพิมพ์หาในคลังแอปก็แล้วกันนะครับ ไอ จี นะครับ อ่า อินสตาแกรม นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีด ไอ จี นะครับ ทีนี้เวลาเราจะ อ่า สร้าง คิว อาร์ Code ไอ จี ของเราเนี่ยนะครับ ให้เราไปที่ อ่า หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็แตะไปเลยนะครับ อันนี้คือหน้า ไอ จี ของเรานะครับ หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ สาม ขีดตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเห็นเมนูคำว่า คิว อาร์ Code นะครับ แตะไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ คิว อาร์ Code ที่เป็น อ่า คิว อาร์ Code โปรไฟล์ ไอ จี ของเราเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะแชร์นะครับ เราก็มากดดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ตรงนี้ก่อนนะครับ โดยกดไปที่รูปลูกศรตรงนี้นะครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับ ก็จะมีเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ บันทึกภาพนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ บันทึกภาพนะครับ อ่า กดบันทึกภาพ หรือว่าเราไม่อยากจะบันทึกภาพ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ เราอยากจะแชร์เลยนะครับ ก็เช่นเดิมครับ กดตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า โทษ แตะไปเลยนะครับ อ่า โทษที เดี๋ยวผมปิดไปอีกทีนึงนะครับ ผมปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เขาไม่ให้ปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าใหม่นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะ อ่า ดาวน์โหลด หรือว่าบันทึกภาพ คิว อาร์ Code ของเรานะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แตะไปที่ สาม ขีดนะครับ มาที่ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็กดไปที่รูปลูกศรตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราแชร์ไปที่ Facebook ไลน์ อะไรพวกนี้นะครับ ไปที่ Messenger นะครับ พวกนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะบันทึก ภาพ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราบันทึกภาพ คิว อาร์ Code เรียบร้อยนะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แกลเลอรี่นิดนึงนะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ คิว อาร์ Code ก็จะมาอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะ ส่งให้เพื่อนกดติดตามเราหรือกด follow เรานะครับ ก็ส่ง คิว อาร์ Code ตรงนี้ให้เพื่อนแล้วก็ เพื่อนทำการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เรียบร้อยก็จะกลายเป็นการ follow เราโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับการนำ คิว อาร์ Code ของ อินสตาแกรม นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากจะลองทำดูก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ